สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน วันนี้ก็ madam finland ก็มาอีกแล้วจ้า madam finland คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมก็คือเว้าดูเว้ามากคือเก่าอะจ้ะ วันนี้ madam finland นะคะ จะพาพี่น้องมาเก็บถั่วด้วยจ้ะ หมากถั่วค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เลื่อยขึ้นพุ้นนะพี่น้อง เห็นบ่ นั่นนะ หน่วยนั่นกินได้อยู่ แต่นู่น อยู่พุ้น พันอยู่พุ้น ปันงูเขียวหลด มื้อนี้มาดามสิพาพี่น้องนะคะ มาเก็บถั่วนะคะ ถั่วมาดามนี่ ไปกินกับป่นกับแจ่วเด้อนี่พี่น้อง มาดูว่ามาดามมีถั่วที่ไหนบ้าง ไปเดินไป มีพริกด้วยจ้านี่ พริกพอได้กินอยู่ ไป เดี๋ยวเบิ่งอันปลูกผักคะน้า อ่ะ ถอยดิ คะน้านะคะ นี่คะน้าที่ยับปะยั่งนั่นนะ คะน้าจ้ะ นี่ก็มาถ่ายคลิปกลางแดดอีหลีเด้นี่ แล้วก็อันนี้ก็ผักชีนะคะ ยังไม่ขึ้นเลย โอ้ มันคือเป็นจังซั่น มันสิขึ้นวะล่ะพี่น้อง ก็ยังเป็นจืนๆจังซั่น ผักชีลาว ผักชีลาวกับผักกันชีหอมป้อมนั่นล่ะ นี่เห็นถั่วอยู่แถวนี้แหละ นี่ไง หมากถั่วจ้า เก็บหมากถั่ว นี่มีหมากถั่วกินเขาอยู่เด้อพี่น้อง ปลูกพอได้กินนะคะ ปลูกพอได้กิน บ่ได้ปลูกขาย ปลูกพอได้กินจ้า นี่ได้อยู่สี่ห้าหกฝัก สองสามมื้อเก็บเทื่อ สองสามมื้อเก็บเทื่อนะจ้าพี่น้อง ทางนี้ก็จะรอเอาลงดินนะคะ เอาดินมาใส่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ดินเลย มีอีกสองหล่อนะคะ ก็มีอีกหลายหล่ออยู่ แต่ว่ายังไม่ได้มีดินมาเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเอาดินใส่ละพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมันแล้งก่อนนะจ้า ผักแป้นนะจ้า นี่ผักแป้น ผักแป้นก็ตัดแล้วก็ยาวมาไว้คักเด้อนี่พี่น้อง ว่าสิขยาย ว่าทันได้ขยายอยู่นี่ เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวสิตัดไปเฮ็ดขนมครกอยู่จ้าพี่น้องนี่ เฮ็ดขนมครกกินมื้อแลงเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็สะเดานะคะ สะเดาเราปลูกเอง ได้กินเทื่อละยอดสองยอดเนี่ยก็โอเคนะคะ อยู่ในเมืองอะค่ะ ไม่ต้องไปวิ่งซื้อ เก็บทีละยอดสองยอด ผักนั่นผักนี่แน่ เพิ่มเติมตื้มใส่กันจ้า จ้า บักถั่วเฮาจ้ะ ก็พอได้กินอยู่นะ ก็ปลูกใส่กระถางเนาะ เด็ดกิน ทีละสองสามหน่วยจ้ะ เราก็จะมาเด็ดยอดเสาวรสนะคะ ยอดเสาวรสนี่กินได้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวมาดามก็สิเด็ดไปเนาะ แล้วก็นี่ อันนี้ผักนะคะ เป็นผักทั้งนั้นเลยนะคะ รอบบ้านคือเป็นผักทั้งนั้นเลย ยอดเสาวรสก็กินได้นะจ๊ะพี่น้อง ยอดเสาวรสอร่อยมากนะคะเพื่อนๆ นี่เราเด็ดมายอดอ่อนๆนะคะ ก็จะนำไปต้มนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็นำมาต้มนะจ้า นี่ก็เป็นยอดเสาวรสนะคะ ยอดเสาวรสมีวิตามินดีนะคะ กินแล้วก็ แซ่บนะคะเพื่อนๆ นี่กินยอดก็ได้ กินลูกอ่อนก็ได้นะคะ ลูกอ่อนก็นำมาต้มกินกับน้ำพริกก็คือกันนั่นแหละจ้า แต่ลูกมันสิแซ่บกว่า มันก็คล้ายๆกับลูกอหย่างที่อยู่ในป่านะจ๊ะพี่น้อง นี่ก็รอต้มให้สุกนิดนึงเนาะ นี่นะคะก็น้ำพริกของเรานะคะ กับผักต้มเนาะ ผักต้ม ผักไอ้ยอดสับปะรด แล้วก็ผักชีนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้มาดามก็สิไปกินข้าวเนาะค่ะเพื่อนๆ มาเด้อไปกินข้าวนำกัน แนวกินแซ่บๆ นะจ้า อันนี้ก็เป็นน้องไอด้านะจ๊ะ นี่น้องไอด้า ไอด้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง มอง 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 มองอะไรคะ